เยี่ยม สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว พบกับผมในเกม Max Payne เริ่ม new game กันเลย เอาโหมดแรกสุดเลย นี่คือโหมดง่ายสุดนะครับ เพราะโหมดยากสุดผมเล่นไม่ได้ เพิ่มเสียงหน่อยดีกว่า ตับมาณปัจจุบัน ติดต่อทางหน่วยให้ทราบ วันนี้เรากำลังตามล่านักโทษของเราได้แล้ว มันเรียกว่านักโทษก็ไม่ถูกนะ ผู้ต้องหาน่ะเรียกว่าผู้ต้องหานิวยอร์กซิตี้ มันดีคืนดีมั้ง ตำรวจเขากำลังไล่ล่าชายคนหนึ่งอยู่นะครับ ใช่แล้วตำรวจกำลังไล่ล่าคนคนหนึ่ง ผมไม่รู้นะเขาคือใคร เฮลิคอปเตอร์กำลังไล่ล่า เขากำลังไล่ล่าคนคนนั้น ซึ่งคนคนนั้นเขาชื่อว่า อะไรวะ เดี๋ยวก็รู้ เขาชื่อ เดี๋ยวก็ดูก่อน หัน มุมกล้องหันไปที่ตึกแห่งหนึ่ง เขาเล่าเกี่ยวกับตัวเอง เดี๋ยวผมจะย้อนเล่าไปถึงสมัย เดี๋ยวผมจะย้อนเล่าไปถึงเรื่องที่ผ่านมา เขาคนนั้นคือแม็กซ์เพย์ ตำรวจกำลังไล่ล่าผม ใช่แล้วตำรวจไล่ล่าผม Max Payne part 1 The American Dream ความฝันของอเมริกา โอ้เพื่อน วันนี้มีความสุขนะเพื่อน ใช่ท่านมีความสุขอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงฉันมีความสุข ผมจะอ่านไล่อ่านให้ฟัง เฮ้ย ดูตามดูเมาส์ผมนะครับ เฮ้ย ฉันมีความสุขอยู่แล้วเพื่อน เฮ้ย สวัสดีเพื่อน <coughs> จะอ่านไหม เฮ้ยเราจะกลับบ้านวันนั้นเอง โอ้ นายกลับมาทำงานแล้วเหรอเพื่อน ใช่ ฉันกลับมาทำงานแล้ว วันนี้ฉันขอกลับบ้านก่อนนะเพื่อน โอเค โอเค โอเคไอ้เพื่อนเออโอเค โอเคทำไม วันนั้นผมกลับมาทำงาน กลับมาทำหน้าที่ตำรวจ เอ้าเพื่อน กลับมาทำงานแล้วเหรอเพื่อน ใช่ ฉันกลับมาทำงานแล้ว เอาเงินที่ฉันเคยติดหนี้นาย เอาไป โอเค ขอบคุณ โอเค ฉันไปละอเล็กซ์ ชายคนนี้ คนนี้เขาชื่ออเล็กนะครับ ส่วนคนสูทดำเขาชื่อแม็กซ์ แม็กเพย์คนนั้นเลยครับ โอเค ฉันกลับก่อนละเพื่อน โอเค ต่อ โอ้ฉันกลับมาถึงบ้านแล้ว ทำไมวันนี้มันโล่งๆเงียบๆจังวะเพื่อน มันต้องมีอะไรอ่ะ อาหน้าวิ่งมาแล้ว กดอะไร กดตัว E เหรอ สุกดอะไรอ่ะเฮ้ย กดตัว E เหรอ อะไรอ่ะ กดตัว E ตัว E เออกดตัว E มีเสียงโทรศัพท์เว้ย ฮัลโหลฮัลโหลฟังฉันให้ดีนะ ทำไม ใช่ฉันเอง ฉันเดี๋ยวนะ ผมสรุปให้ฟังเอ้าผมยังไม่ทันอ่านเลยเฮ้ย F1 กด F1 นะ เดี๋ยวเฮ้ยฟังให้ดี เฮ้ยเดี๋ยวฮัลโหล มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนี่บ้านฉันเองโทร1911สิ โอ้คุณเจ้าหน้าที่ใช่คุณเจ้าหน้าที่หรือเปล่า ใช่คุณเจ้าหน้าที่เพสหรือเปล่าใช่มีปัญหาอะไรหรอวะนี่บ้านฉันโทรมาที่บ้านฉันทำไมวะ ใช่ ดีฉันมีอะไรจะบอกฉันไม่สามารถช่วยนายได้ ทำไมวะ ทำไมวะฮัลโหลทำไม โถแม่งเลย มันนั่นละมันเริ่มกวนตีนละกด WSD กด Space คือจำ กดตัว E ใช่ไหมกดตัว R reload มีกี่ปืนมีปืนอันเดียว ยอดเยี่ยม กด WSD กด Shift ก็คือไอ้นั่นแหละกิ้งนั่นแหละกด Space กด R กด E เดี๋ยวมาเลย เฮ้ยมันเกิดฆาตกรรมขึ้นแล้ว อะไรนะมิเชล อะไรกัน โอ้ไม่นะช่วยด้วย ไอ้อะไร เชี่ยเฮ้ยห้องนั้นทางนั้นเข้าไม่ได้ฉันออกมาแล้ว เฮ้ยแกทำอะไรเมียฉันน่ะโอ้ไม่ลูกชายฉัน พวกแก โอ้ไปลูกชายฉัน ทำไมแกฆ่าลูกชายฉัน บุกห้องแม่งอุ้ย เยี่ยมจัดการมันได้แล้วเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย โอ้ไม่มิเชล ไม่นะ โอ้ไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้สิ มันต้องไม่ใช่แบบนี้ ไม่ มันต้องไม่ใช่แบบนี้ หลังจากวันนั้น ผ่านมา3 ปี หรือว่า3 ปีต่อมาณนิวยอร์กที่เดิม ฆาตกรที่ชื่อว่าแจ็คเคิลกำลังลอยนวลอยู่ แต่ฉันไม่รู้มันอยู่ที่ไหน ฉันรู้ว่ามันต้องอยู่ในเมืองนี้สักต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งในเมืองนี้ มาที่สนามบิน เอ้ยไม่ใช่สนามบิน สถานีรถไฟใต้ดิน เออ สถานีรถไฟใต้ดิน หน้าหนาวแห่งหนึ่ง ช่วงไม่ใช่ ช่วงนี้มันช่วงหน้าหนาวสินะ ถึงเวลา ใช้เวลาล่าช้าในการตามหาพวกมันหรือเปล่าวะอเล็กและพวกสายอีกมากมายกำลังสืบคดีนี้อยู่ เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ เฮ้ย นายจะทำอะไรน่ะจะทำอะไรมั่วนะเพื่อน ณที่นิวยอร์กซิตี้2 วันก่อนหน้านี้ นิวยอร์กซิตี้อะไร2 วันก่อนหน้านี้ ที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่ง ชื่อหน้าตาโคตรกวนตีนน่ะ คือกฎหมายไม่สามารถทำอะไรพวกตัวร้ายได้ไงก็เลยต้องเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบไปสืบเอาเอง ว่าใครฆ่าลูกเมียเขา ก็เป็นตำรวจที่ต้องรับหน้าที่สืบคดีพวกนี้ WSD เดี๋ยวก่อนทบทวนก่อน WSD Shift Control C F V มันไงช่างแม่งเถอะ ผมมี WSD กดตัว E กดตัว R กด Space จึ๊บ แล้วก็กดนี่ คลิกขวาคือ slow motion กดโจมตีคือคลิกซ้ายคือโจมตี เฮ้ยรปภถูกฆ่า ถึงเวลาที่ฉันต้องออกปฏิบัติหน้าที่แล้วสินะ จัดไปเลยแม็กซ์ไอ้แม็กซ์เพื่อนยากจัดไปเลย เปิดประตูตู้ออกมา ได้กระสุนปืนแล้วนัดหนึ่งตัว R reload ยังไม่ reload เลย ได้ยาแล้วกระปุกหนึ่ง เฮ้ยนั่นมัน นี่มันทาบูโคเคโค ใช่แล้วเทพประจำเกาะในภาคไหนสักภาคเลยเฮ้ยในเกาะไหนสักเกาะในโปเกมอนซันแอนด์มูนความจริงมันไม่ใช่หรอกแต่มองมันเผินมันใช่ เห็นเปล่าเหมือนเห็นแวบแรกด้วยว่าเลยมันคิดว่าใช่เลย เอ๊ะเดี๋ยวกด save ก่อน โลกนี้ต้องจดจำฉัน ในคืนรัตติกา คืนรัตติกาลพังงาตุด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 ุมตุ้มดุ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 มปิ้ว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  ตุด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 ุมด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 ุม เยี่ยม ทำดีทำดี ไม่โดนยิงสักนัด ไว้ใช้ตอนกระสุนหมด ไปละจนไปต่อเลย สู่สำเร็จของหนังบู เรื่องมันก็ไม่ได้น่างงอะไร ตูดูดูดู ตายไหม อา reload ก่อน มาไหม เยี่ยม ตุ้ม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 เยี่ยมโดนยิงเรียบร้อย Desert Eagle โจมตีมันได้เรียบร้อย save ไว้ก่อน save ไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ใช่ WSD ความจริงผมมันไม่ได้ควบคุมยากเกมนี้ควบคุมง่ายมาก คุณกล้าไหมครับเดินบนรางรถไฟตอนเนี้ยเป็นผมผมไม่กล้านะ ผมความจริง slow motion ยิงตัวนี้ไม่ได้หรอกเพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวผมได้ลูกซองมาแล้ว slow motion ยิงแล้วเผลอยิงพลาดไง ความจริงไม่จำเป็นผมก็ไม่อยาก slow motion หรอกแต่เพื่อความเท่ไงเลยโชว์ให้คนเขาดูกัน ทาปูโคเคโคไป ตรงนี้ save ไว้ก่อนไม่งั้น มีเรื่องเอ้า โอ้ชีพพลาดผมเมื่อกี้ผมพลาดเอง ไม่สิไม่สิ อุ้ยพลาด พวกที่มันมีปืนลูกซองคือมันยิงแรงมากเลยนะครับ ตุ้มตุ้มโดนหัวไหมโดนไหมตายเออตายอุ้ย จะออกมาโจมตีไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปก่อนไม่งั้นบาดเจ็บแน่ๆ ยัง ตุ้ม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  ตุ้ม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 ยิงโดนไหม Max Payne เขาสอนผมไว้ ใจะเย็นไว้ก่อนพ่อสอนไว้ Max Payne ไม่ใช่พ่อผมนะครับ เอ้าหนีไปไหนแล้ววะ เอ๊ะอะไรของมัน ได้กระสุนของ Desert Eagle มาแล้ว เยี่ยมได้กระสุนของลูกซองมา ลูกซองผมยังไม่ใช้ตอนนี้ เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นได้เหรอ ตายไหม แล้วมันวิ่งหายไปไหนวะ เอาใหม่ก่อน ไม่ผมต้องไม่โดนยิงซี่ ตุ้ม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  โอ้ยไม่ดี ไม่เอามันไม่เท่โดนยิงมันไม่เท่น่ะเริ่มใหม่ก่อน ตุ้ม ตุ้ม สองนัดเราก็รู้เรื่องแล้วตัวเนี่ยไอ้พวกเนี้ยสองนัดรู้เรื่องเนี่ยสองนัดรู้เรื่อง ดู บาเลต้าเหรอ ปืนคู่บาเลต้า เจ๋ง ลอยลอยกระทงแต่มันไม่ใช่เวลาลอยกระทงสิเพื่อน ลุยกันเลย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  เฮ้ยใจเย็นเพื่อนตูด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 ู โอ้ยมันมีสองคนตายไหมตายไหม ตายไหมตายไหมตายไหมเนี่ย ลอยลอยกระทง ผมเป็น The Matrix นะครับ ไม่เอาดีกว่า โดนยิงแล้วมันไม่เท่อะ โดนยิงตายโอ้ติดเหล็กอะ แม่งเอ้ยไม่ตายสักทีวะ เออ แม่งเอ้ยเออแม่งแล้วแม่งไม่สู้แม่งละ ลูกซองไปออกเอาลูกซองออกไปเลยไหมเนี่ย โอ้ยปวดหัวกับพวกนี้จริงๆ ตุ่ม เออ สองนัดรู้เรื่องมาคนนึงอะ จะเอาไงครับคนเนี้ยเอาไงเออ ต้องเล่นลูกซองอะแม่งจะเอาด้วย มันจะเอาไงวะไอ้พวกนี้นี่ ลอยลอยกระทง ลอยกระทงตอนไหนดีวะ Desert Eagle มาแล้ว Max Payne ลุยเลยไอ้เพื่อนยาก โอเคโอเค แหมมาอย่างเท่เลย ผมขอเก็บของก่อนนะครับพี่ไอ้ลูกพี่อะ ผมรู้คุณต้องใช้คุณเป็นกุญแจสำคัญในเรื่องนี้ ถึงคุณจะเป็นแค่ตัวประกอบก็เถอะตัวประกอบที่สำคัญมากๆ ลอยลอยลอยกระทงวิว ในฉายาผม Max Payne ผู้ปกป้องใคร ไม่เคยได้ Max Payne ว่าผมคือ Max Payne มาเร็วไอ้เพื่อนยาก ตะ ตุ่ม เพราะมึงแค่ตัวประกอบไงเพื่อน มึงโดนจัดการอย่างนี้เพราะมึงเป็นแค่ตัวประกอบ ตายไหม เซฟไปก่อนพ่อสอนไว้ ไม่ผมต้องไม่โดนดิ ตุ้มตุ้มตุ้ม โอ้มันไม่ตายแล้วผมโดน damage ฟรีๆผมละโคตรเกลียดตรงเนี้ย ถ้าผมโดน damage มันก็ต้องตายสิแต่มันไม่ตาย เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยมผมโดน damage ใช่ฟิว โอ้ เยี่ยมตาย ลอยลอยกระทง วังนี้ผมก็รอแหละ30 นัดก็30 นัดวะ บ้าไปเดี๋ยวแล้ว เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าเชคานข้าเชคานตลกนั่งมันออกมาหมดตลกนั่งมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย แม็กเพเลย โอเค คนที่ขับรถไฟเขาไม่กลัวหรือไงครับผมถือปืนอย่างเงี้ย <coughs> รู้สึกผมจะหลงทางแล้วนะ โอ้เย่ โอ้เย่ โอ้เย่สวัสดีเพื่อนลุยเลยเลยเลย ลอยลอยกระทง เอาล่ะขับรถไฟได้เลย จนที่กั้นแม่งเลย เยี่ยม ตูม ทีเดียวรู้เรื่องครับทีเดียวรู้เรื่อง เดี๋ยวมันยังมีอีกเหรอ พวกนี้มันมาจากไหนนะเนี่ย ผมก็เราสงสัยว่าพวกนี้มันมาจากไหน เอ๊ะ เอ้า chapter 2 ผมมาถึงสถานที่ที่สองอยู่แล้ว โอเค